ถ่าย
อย่าพึ่ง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 
ถ่ายแล้ว
ยังไม่ได้เข้าเกม
Action
อ่าสวัสดีเอ้ยตบมือตบมือ
เห็นมันยังกด ready อยู่เลยไม่ใช่เหรอนะครับ
เดี๋ยวก็หลุดเชื่อเราเดี๋ยวก็หลุด
เฮ้ยเร็วกดเลยกดเลยกดเลยตบมือ
คนนี้โอ้ยยา
อย่าพึ่ง
ตอนนี้นะครับ
ไม่ต้องมาตอนลงตอนนี้แหละ
เอามันเข้า
โอ้
ส
มาแล้วนี่
ว
ต้นกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนเริ่มรายการขณะนี้เวลาเท่าเมื่อวานแค่นี้แหละ
ไป
อืม
ขนาด
อ่ากด
เมื่อ
นี้
ดิ
วานเลยเหรอ
กดเลย
กดที่สอง
เก้าโมงเก้าโมงเวลานี้เก้าโมง
เราจะมาแคส พีนะ
อ๋อ
เคสอะไรเรา
พีพีย่อมาจากพินบอล
เรา
เดี๋ยวไปตัดต่อ
เราเคสที่ไหนเคสนั่นมัน
พี่เอาปืนมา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 
วงดนตรี
อุ้ยอยู่ดีๆก็ทิ้งปืน อยู่นะ
เคสนั่นวงดนตรีเคสนั่นวงดนตรี
โอ้
โอ้
อุ้ยโอ้
ระเบิด
เกือบ
มาช่วยแล้วซุปเปอร์แมน
ฮะเดี๋ยวเริ่ม
เจ็บไหมเมื่อกี้นี้
ลาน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 
ยังบอกไม่เสร็จเลยเอาลง
ลานลาน
เข้าสู่แบบปัญญาอ่อน
เดือดโดด
เอ้า ลากเขาต่อหน้า
อ้าว
ต่อหน้าต่อตา
สองตายซะตายโจโจ assassin มาแล้ว assassin assassin
เออ assassin
เบื่อ assassin ตาย
เอ assassin ตายหัวแม่
มีดปักหัว
เออ
แล้วเขาใช้ปืนอะไร
เฮ้ยอย่าเพิ่งกด reload ก่อนกด
ใช้ปืนกลเหรอ
reload ก่อน
ใช้ปืนอะไรก็ได้แล้วแต่คุณ
เจ๊ขอเช็คแท็กหน่อย
ขวาตีนแล้วรามสูรแล้วสอง
เชดแท็ก
รามสูรอยู่ไหน ไปขวาตีน
เอามาศูนย์ด้วยค่ะ
ตายตายตาย
หลับ
เจ๊ขอเช็คแท็กหน่อย
คนเราดิจิตอลโอ้ยิงไม่โดนหรอก
หุยแบบอือหือ
ไม่ไหว ต้องโชว์ความเป็นเทพ
โอ้โห
นี่เราต้องมาโชว์ความเป็นตัวเอง
โชว์โชว์ความเป็นตัวเองในตัวคุณรู้สึกว่าทำไมเหลือสามนาทีแล้วเนี่ย
จ้าขอคิ้วหน่อยขอคิ้วหน่อย
ตาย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 
เออ
เอ้ยต้องฆ่าร้านเขาอ่ะ
ยิงจากระยะ ไม่ได้ระยะไกล
ต้องฆ่าเพื่อ
อ้าว
เลย รับแล้วพี่อร่อย
เออเอ้ยกำลังจะบอกเลยว่าอย่าแย่งกัน
เจ๊ขอเช็คแท็กหน่อย
กันลาออกไปแล้วนะ
อย่าแย่งกัน
ละ ไอการอ่ะนะ
เอา กัน เอ
เยอะทำไมมันเล็งยิงเขาอยู่คนเดียว
ยิงกันที่ไหน
มันเล็งยิงเขาคนเดียว
เขาตายแล้ว ลา
ไม่
reload
ก่อน
รอดหรอก เหรอ
อาฆาตแค้นแล้วเหรอ เจ๊ยิงมัน
ชาติที่แล้วไปทำอะไรไว้อะ
เออโดนยิงนัดเดียวตายเลย เขายิงเป็นสิบกว่านัดไม่ตาย
เนี่ยเฮ้ยสองเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
หลับไป
มาผิดเรื่องสองผิดเรื่อง
หลับในต้นข้าวหลับในอย่าไปว่าสอง
กางเกงในกางเกงใน
อืมเราหลับข้างใน
เอ้ยลบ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 เข้าไป
เฮ้ยตาย movement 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 นี่
โอ
เอือหลับ้อีกแล้ว
ตู้
โอ้โห movement เจอเลย
movement มันดี
โอ้
movement
movement มันดี
โหย
โอ้โหต้นข้าวเก่งมากต้นข้าวล็อกเอื้อ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง reload ก่อน
ลามาสู่
เจ๊ขอเช็คแท็กหน่อย
อุ้ยสอง
อ่ะ
ต้นข้าว
ตาย
ยิงทีเดียวหลับเลย
เมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขากดปามีดนะตอนกดปามีดแล้วเข้าหัวพอดี
โอ้โห โชคชะตาที่ไม่เป็นจริง
อือถูกลุม
เดินมาทางตรงดิ
จะลาต้นข้าวหน่อย
เดินมาทางตรงอย่ายิง
ไม่ได้
จงมาไป
เปี้ยว
เฮ้ยตอนเมื่อกี้รู้สึกเจ็บปะ
เจ็บดิ
อุ๊ย ถูกนัดสุดท้าย
เดี๋ยวเมื่อกี้จะโดนตึกฆ่าตัวตาย จะคิดสั้นหน่อย
ตอนนี้สองดอกจะเป็นไก่แล้วนะฮะ ไก่ไก่ไก่
ไก่มันมีเสียทุย
ไก่มีสองขา
อะ
อุ้ย
ไก่สี่ตัวมีกี่ขา
แล้ว
ไก่สี่ตัวมีหนึ่งขาครับ
แล้วไก่สี่ตีนเดินมาจะทำยังไง
เออ ยิงตั้งนานไม่ตายโดน headshot ทีเดียว
หลับใน
ไปฆ่าลางบน
เล็งจากไหน
เอ้ยเอ้ยต้นน่ะ ต้นน่ะ
เราเป็น เอ บีโอ
โอ้ยยิง
อาลีบาเบ้
อย่ายิงครับอย่ายิง
ยิงยังไม่ทันยิงเลย
อย่ายิง
เหลือเรา
เอ้า
โอ้โห
ไปยิง
ไม่ตายโดนหลับสองคน
จะอาปิวเลยเมื่อกี้
ยิงจ่อท้อง
ก็พี่ปูไว้
พี่พี่
ตื่นมาแล้ว
สองคน
พี่มัน
ตื่นแล้ว
ก็เลยไม่คนไทยบินได้ ฉันจะบินบินไปโอ้จะฆ่าผักเขาเหรอ
โอ้ระเบิดนะ
ระเบิดว่าว
ทำไมไม่ระเบิด
นี่มันเข้ามองกันเจ๊
ตายตายตาย
โอ
ยิง
ตาย้เอือ
ย โคตรเมพอะ
โอ้ตกบันไดเลย
เมื่อกี้ปาอัดผนังแกอาเดินวนอยู่ เอ้าอะไรวะแอสซัสซิน
เปิดแฟลชแบงค์
โอ้โหแฟด
โอ้ headshot จะฆ่าระวังหลัง
ใครถ่ายรูป
ระวังหลัง
ถ่ายรูปที่ทำให้สุขภาพ
โดนแทงข้างหลังโดยไม่รู้ตัว
ยันเหมือนคนที่โดนแทงข้างหลังแต่ฉันรู้อีกทีนึง
เออ
เหลือ
แบบ
พระเอกตาย
ยิงเป็นของกิน
ยิงฆ่าพระเอกเหรอ
โอ้คิวเฮดเฮดได้สาม
เจด้านหลัง
เออโอ้ งงอยู่
เขาบอก
ตามมาสู่ข้างขวา
อืม
ตายเลย
เฮ้ยสองหน้า
เฮ้ยอย่าพึ่งขอ reload ก่อนขอ reload เจฆ่ามัน
ลีเฮ้ยสองออกมาเอือ
สองไม่รอดหรอก
เจขอเช็คแท็กหน่อยดิ
เฮ้ยสามสองหนึ่ง
แต่ตอนนี้ไม่เหมาะหรอก
เฮ้ยขอคิวหน่อยขอคิวหน่อยขอกันหน่อย
เออได้เปลี่ยน ได้เปลี่ยนปืน
เจอาร์อย่าฆ่าตัวตายดิโกง
ต้นขอขอคิวหน่อยครั้งนึงอยากลองดูว่ามันจะได้ไหม
ขอคิวหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้เดี๋ยวเขาให้
Monster Kill
ยืนอยู่นิ่งๆ
เฮ้ย ยืนอยู่นิ่งแน่ง
โอเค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 ขอบคุณ
ที่เกี่ยว